ฮัลโหล ฮัลโหล เรากลับกันมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ วัดของไอ้ไข่นั่นเองนะคะ หรือว่าตาไข่พี่ไข่ของเรานั่นเอง วันนี้เรากลับมากันอีกแล้ว หลังจากที่ 3 เดือน 4 เดือนเรากลับกันมาอีกรอบ มาทำไมกันเอ่ย วันนี้มาจุดประทัดนะคะ กับมาเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงนะ เขามาเอาไก่มาวางที่นี่เลย วันนี้เรามาขอพร แล้วก็สิ่งที่อะไรที่สมหวังเราก็มาทำตามที่เราแจ้งเอาไว้นะ ไก่เพียบ ไก่เพียบ ไก่เพียบเห็นไหม ไก่เพียบมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวเราจุดประทัดยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ นู่นนู่นเขาจุดประทัดกันตรงนู้น เขาจะจุดประทัดกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เพื่อนของสามีมาจุดประทัด 100,000 ดอกจ้า ที่เคยขอพรเอาไว้แล้วสำเร็จนะ อิจฉามาก ขอบอกเลยคราวที่แล้วเราไม่ได้ขอไป เดี๋ยวคราวนี้เราจะขอบ้างอะไรบ้างนะ จะได้สมหวัง ตรงนี้เป็นที่จุดประทัดนะจ๊ะ นี่ไงไก่เพียบเลย เห็นไก่ไหม ไก่เยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ตรงนี้ที่เขาจุดประทัดกันนะจ๊ะ มีเลขมากมาย มีเลขมากมาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เลขของเฟิร์นจะเป็นอะไรนะ นี่ไงเยอะมากเลยค่ะ ประทัดคนจุดเพียบภาพเลยนะ ปัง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 เพียงขอให้เราปัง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 อย่างเขามั่งเนาะ จะได้รวยรวยเฮงเฮง พี่ไข่หรือไอ้ไข่ของเราแล้วนะคะ ที่วัดเจดีย์นะ บอกเลยว่าวันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะอยู่ในช่วงของการติดช่วงโควิดใหม่ๆเท่านั้นเอง แต่ว่าก็ยังมาขอพรกันอยู่ ก็ยังมีกันอยู่บ้างปะปายนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงหาตรงองค์จริงนะ เพราะว่าเราไหว้ตรงนี้เราขอพรกันไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีส่วนของการแก้บนกันไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะจ๊ะว่า ตรงองค์จริงจุดจริงอ่ะอยู่ตรงไหนเนาะ เดินมาถึงตรงจุดอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ ที่มีพี่ไข่หรือไอ้ไข่นั่นเองนะ เราเดินกันมาตรงถึงจุดนี้นะคะ ที่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราขอพรแก้บนหรือว่ามาไหว้พี่ไข่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะ อันนี้กำลังเดินเข้าไปข้างใน อันนั้นคือองค์อีกองค์หนึ่งนะจ๊ะ เป็นร่างอีกร่างหนึ่งนั่นเอง นี่เลยจ้า จุดจริงองค์จริงนะ จุดจริงองค์จริงอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เขามากราบไหว้และขอพรกันนะคะ